ชมในค่ำคืนวันนี้นะครับสำหรับหมากรุกนั้นประวัติ มีความเป็นมายาวนานมาจากแถบทางด้านประเทศอินเดียนะครับหมากรุกเป็นตำราพิชัยสงคราม รูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่าหมากรุกทางอินเดียนั้นใช้ชื่อว่าจตุรงค์จตุแปลว่าสี่จตุรงค์ ทำไมถึง ใช้เลข4เป็นเลขสำคัญนะครับอินเดียใช้ทัพม้า นะครับทัพช้างทัพเรือและทหารราบในการนำมาประดิษฐ์ประดอยปรับรูปแบบให้เป็นหมากรุกนั่นเองนะครับโดยขุนหรือโคนนั้นแทนทัพช้างนะครับส่วนม้าก็แทนทัพม้า นะครับเรือก็แทนทัพเรือส่วน ทหารราบนั้น แทนด้วยเบี้ยนั่นเองนะครับอย่างที่พวกเราเคยเห็นแล้วก็คุ้นเคยชินกันดีนะครับนี้เรามาทราบถึงหมากรุกคน ใน บ้านสมเด็จเจ้าพระยาของเรา หมากรุกคนเนี่ยเป็นการเล่นของไทยซึ่งมีประวัติมายาวนานแล้วนะครับนิยมเล่นกันตามแถบงานวัดนะครับทั่วๆไป ในประมาณปีพุทธศักราช 2528 ทางททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดงานการท่องเที่ยวเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยขึ้นนะครับทางด้าน ท่านอาจารย์สงัดภูเขาทองท่านอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในสมัยนั้นก็นำได้รับการประสานมาว่าจะให้จัดการแสดงไปร่วมในงานโปรโมทนะครับประชาสัมพันธ์ประเทศไทยในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้ปรึกษาหารือกับท่านอาจารย์สุดารัตน์ชาญบุรีในช่วงนั้นนะครับ
So we are give you some short opportunity to explain a bit more about our performance today. What is that, Gilbert?
Makruk or Thai chess is a board game from 6th century Indian game of Chaturanga, or a close relative thereof and therefore related to chess. It is regarded as the more similar living game to this common ancestor of all chess variants. And it includes king or kun or lord moves exactly the same as the king in Western chess, one space in any direction. It does not have the power to castle. And then seat moves only one space diagonally. This is the move of the piece in the queen's place, found in most ancient forms of chess.
So in the former time, this one is a kind of the royal game for the royal member family. Right now, it's kind of local traditional play.
We also have the nobleman moves one space diagonally or one space forward. This move is found in Japanese chess and in other chess variants of Southeast Asia. And horse moves two spaces forwards, backward, right or left.
Boat moves as many spaces as desired, forward and backward, right or left. And the last one is pawn or cowrie shell. When moving normally, this piece moves one step forward, but it captures by moving one step forward diagonally.
Hopefully you enjoy the show.
ครับ หลังจากท่านอาจารย์สงัดภูเขาทองได้ นำข่าวมาปรึกษากับท่านอาจารย์สุดารัตน์ชาเลขาในสมัยนั้นนะครับ ท่านอาจารย์สุดารัตน์ก็ได้ นึกถึงคุณแม่ของท่านอาจารย์นั่นก็คือท่านอาจารย์พรทิวาชาเลขาท่านเป็นคุณครูนะครับแล้วก็เคยนำหมากรุกไทยไปจัดแสดงบ่อยครั้งนะครับตามงานวัดก็ดีนะครับโดยใช้นักเรียนเป็นผู้เล่นนะครับท่านอาจารย์ก็ได้แนวคิดนี้มาจากคุณแม่ของท่านอาจารย์แล้วก็ได้นำไปปรึกษาเสร็จแล้วก็นำไปแสดงที่สวนอัมพรลานพระรูปทรงม้านะครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงแต่เวลาก็ผ่านล่วงเลยมา20 กว่าปีแล้วนะครับโดยท่านอาจารย์ก็มา ประดิษฐ์โดยใช้ในโบราณนั้นจะใช้ผู้เล่นเป็นสีขาวสีดำสีแดงสีดำนะครับเป็นผู้เล่น
อันนี้เป็นไงแผนนี้เพลงอะไรดีพี่ เพลงนี้เอา
และดนตรีตะวันตกนะครับรวมตัวกันนิสิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ทั้ง4ชั้นปีรวมตัวกันพร้อมกับบุคลากรคณาจารย์ในคณะนะครับฝึกซ้อม แล้วก็ได้ รับเกียรติจากคณะนักดาบจากโรงเรียนธนบุรีวรเทพีคราลักษ์นะครับเนื่องด้วย มหาวิทยาลัยของเรานั้นไม่มีนักดาบก็ได้เชิญนักดาบจากด้านนอกมาร่วมทำการแสดงในค่ำคืนวันนี้ครับมีการแบ่งฝ่ายออกเป็น2ฝ่ายในการที่จะแสดงนั่นคือพม่าและไทย นะครับโดยทางฝ่ายของพม่านั้นเราใช้เครื่องดนตรี ปี่พาทย์มอญในการบรรเลงในฝั่งของพม่านะครับปี่พาทย์มอญครับ
We have two sets.
เราใช้ ดนตรีที่บรรเลงนั้นเราใช้ดนตรีตะวันตกครับ ทางด้านนี้ครับ
So you can notice that for the competitor is
ลองครับ
So while they are on the performer on the show is when they are on fighting, we use the music line to show that how fighting has happened.
และได้รับเกียรติอย่างสูงจาก ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.โดมสว่างอารมณ์และท่านอาจารย์อนุรักษ์บุญแจกสองท่านนี้จะเป็น ผู้เดินหมากรุกคนในค่ำคืนวันนี้ครับ
So how the show is happen, I would like you to notice that on the table, a small set of table here, we have the representative for the Western music, the Thai music program. That is Assistant Professor Dom Sawang Arom and Ajahn Anurak Unjai to be the player, the chess player, and then you can enjoy the show, the human player on the floor.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จูงมือสูงเกียรติของท่านทุกๆท่าน รับชมการแสดงหมากรุกคนได้ณบัดนี้ครับ
So ladies and gentlemen, now it's time to you for the human chess game. Please rise.